สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นครั้งแรก ที่ลูลูตัดสินใจมาทำคิ้วนะคะถามว่าคิ้วถาวรเหรอเราก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมานี่นะคะ เราตัดสินใจอยู่ หลายปีเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าตัดสินใจมาทำที่นี่นะ หลาย ๆ ที่ที่เคยติดต่อมาหรือว่าชวนให้เราไปทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่กล้า เพราะว่าอันดับแรกเลยกลัวเจ็บด้วย อันเนี้ยแต่ก็ลองลงมาแล้วแหละ แต่ว่ากลัวโน่นกลัวนี่กลัวนั่นเลยค่ะ กลัวออกมาเราจะสวยไหม มันจะเป็นยังไงอะไรยังไง คือเรามโนทุกอย่างอะกลัวทุกสิ่งอย่างค่ะ แต่วันนี้ตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะฟรินสโตนค่ะ เป็นสถานที่แบบว่าทำคิ้วได้สวยมาก คือเราดูโปรไฟล์แล้ว เฮ้ย เราอายุขนาดนี้แล้ว เราควรจะมีคิ้วเป็นมงในใบหน้าให้สวยที่สุดนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาทำค่ะวันนี้รอดูด้วยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เขียนคิ้วมาค่ะ ยังไม่ได้ทำนะจ๊ะ ต้องรอดูค่ะ ต้องรอดู ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เช็คคิวนะคะ
สวมหมวกแล้วค่ะ เช็ดคิ้วค่ะ เช็ดคิ้วที่เขียนมา <laughs> ดูแล้วกันว่าความจริงมันเป็นยังไงค่ะ คิ้วมันมีขนมากน้อยแค่ไหน <laughs> เช็ดออกทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วก็จะขึ้นโครงใช่ไหม
ใช่ ขึ้นโครงเดี๋ยวเราทายาชาแล้วก็เดี๋ยว
ขึ้นโครงแล้วก็ทายาชาประมาณกี่นาทีคะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะทำให้เราเจ็บยิ่งกว่าเดิม โอ้ไม่ใช่ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตทายาชาแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ คือเอานี้ออกแล้วก็ทายาชาเลยใช่ป่ะ
ใช่เราต้องทาทิ้งไว้เพื่อให้ยาชาซึมเข้าไป
อุ้ย ไม่มีคิ้ว อ๋อ อันนี้คือทายาชา
ใช่
ค่ะ
นวดนวดนวด
อ๋อพอทายาชาครึ่งชั่วโมงแล้วก็เราค่อยขึ้นโครงใช่ไหมคะ
ใช่ครับขึ้นเขียงแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์เขาจะวัดเราแบบโครงให้ดู
อ๋อ คือคิวแน่นไหมอะแต่ละวัน แน่นสิ
อาจารย์แทบหายใจไม่ออกแล้วนะตอนนี้
คือจะเอาตังค์ไว้ไหนอะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวไปแอบถามเขาดูแล้วกันนะ นั่นนะรับ ก็รับวันละ6-7คิวอย่างเงี้ยฮะทั่วไปเฉลี่ย
อย่าให้เจ็บนะ
ไม่เจ็บแน่นอนฮะ
อย่าให้ซีดนะ
<laughs>
เรารอดค่ะ
เจียวเจียว
ทายาชาค่ะ30 นาที แล้วเราค่อยขึ้นโครงค่ะ
พี่รู้ทราบไหมคะว่าสัก เราเรียกว่าสักเสริมโงเ่เฮงด้วย
ได้ยินอยู่บอกว่าที่ของอาจารย์ฟีน่าเขา
ฮะ
สักเสริมโหเฮงด้วย
ใช่
ต่อไปจะต้องปังค่ะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินที่สำคัญเรื่องความรักว้ายดีด้วยเราติดตามนะคะ
ว้า ว
ตอนนี้เราเป็นคิ้วชินจังอยู่ค่ะ ตอนนี้หมักสีอยู่เพราะลงรอบแรกไปแล้วนะคะ ของลูกจะเป็นลายเส้นนะคะทำโดยอาจารย์ฟริ้นโดยตรงเลยค่ะ สวยมงต้องลงแล้วค่ะ <laughs> รอดูตอนเสร็จนะ เสร็จแล้วค่ะ คิ้วสวยๆจากฝีมืออาจารย์ฟริ้นค่ะ เย้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
คิ้วสวยแล้วค่ะ พร้อมรับทรัพย์แล้วค่ะ
ใช่สวยและรวยด้วย
สาธุค่ะ อันนี้ของลูกเป็นลายเส้น
<laughs>
แต่หางคิ้วเจ้าก็จะเป็นแบบฝุ่นนะคะ
ใช่
เพื่อให้แมทช์กัน
ใช่แล้ว
อีก 3 วันนะคะ จะลอกออกให้มันเป็นแบบธรรมชาติกว่านี้ค่ะ นี่ สวยแล้ว
สบายแล้วทีนี้
สบายแล้วค่ะตื่นขึ้นมามีคิ้วแล้ว
<laughs> หลังจากนี้ก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรกับคิ้วละ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องทะเลาะกันกับคิ้วแล้ว อาจารย์บอก
<laughs> ไม่ต้องทะเลาะกับคิ้วแล้ว
เย้
<laughs>